วัสดีค่ะ พาทุกคนมาดูข้าวเกาหลีนะคะ จะมีข้าวห้าสีนะคะ อ่าข้าวแบบนี้จะเป็นแบบข้าวก่ำบ้านเรานะคะ ต้องแช่นานๆ ถ้าไม่แช่เป็นชั่วโมง เวลาเอาไปนึ่งเขาจะไม่ค่อยสุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้าวชนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะดูใกล้ๆ เม็ดข้าวเกาหลีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลานึ่งสุกแล้วเขาก็จะยืดตัวนะคะ แต่ก็จะแตกต่างกับของบ้านเราหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวที่ไม่ขัดเปลือกออกนะคะ เป็นอ่าอีกข้าวหนึ่งที่ทำให้มี สุขภาพดี เพราะว่า เขามีกากใยเยอะนะคะ แล้วก็ คนไหนที่มีสุขภาพเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะ ส่วนมากจะซื้อแบบนี้ไปกินนะคะ เป็นกุกผับเป็น ทำได้หลายอย่างนะคะ ทุกคนคะ และนี่ก็เป็นอีกอันนึงนะคะ ก็จะกลายเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ มีหลายสายพันธุ์มากๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นข้าวกล้องนะคะ ก็มีอีก อีกสีหนึ่งก็คือสีขาวนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอา มารวมกันค่ะ ต้องแยกนะคะ แบบนี้เราต้องหม้อหุงข้าวก็ต้องเป็น ที่เขานึ่งโดยเฉพาะข้าวนะคะ ถึงจะสุก แล้วก็อร่อยค่ะ เคี้ยวกรุบๆอร่อยดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ